ว้า ว้า เฮ้ สวัสดีค่ะ VirtualBrandAmbassador จาก Farmhouse Fumi Hausu ค่ะ เย้ ก็วันนี้ฟูมิมาในชุด กันฝน ฮ่าฮ่าฮ่า ใส่ชุดกันฝนแล้วแต่ก็ยังจะถือร่มด้วย <laughs> อันนี้คือ ชุด ของฟูมิ นะคะ กางร่มได้กางร่มลงได้กางร่มได้กางร่มลงได้ <laughs> ที่ร่มก็จะมีดอกคง อยู่ด้วยนะ โอเคเรา กลับมาใกล้ชิด ใกล้ชิด ใกล้ชิด ใกล้ชิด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  ใกล้ชิดใกล้ชิดพอไหมคะ แบบนี้ใกล้ชิดพอไหมคะใกล้ใกล้ชิด แบบ แบบเห็นกันในดวงตา ใกล้ชิดมากๆแบบเห็นกันในดวงตาเลย โอเค บางทีเราก็อาจจะใกล้ชิดกันเกินไปนะคะใกล้เกินหายใจไม่ออก <laughs> วันนี้ ฟูมิ ลาไปก่อนนะ บายบายนะ